อ่าสวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิสเจอกันอีกแล้วนะครับ โตโยต้าวีโก้อาการ ABS ทำงานไวนะครับ ABS ทำงานไว เบรกใกล้จะหยุดสะท้านปืดขึ้นมาที่เท้าเลยนะอ่าเดี๋ยวมาทดสอบขับดู ครับทำงานไวยังไงนะครับ ท่านที่ประสบปัญหานะครับ เบรกแล้วมีเสียงดังสะท้านนะฮะปืดขึ้นมาที่เท้าเลยนะครับ ตอนใกล้ๆจะหยุดนะฮะ จอดไฟแดงหรือว่าเบรกนะใกล้ๆจะหยุด เสียงดังสะท้านปืดขึ้นมาเลยนะเอามาทดสอบขับดู ครับ เลขไมล์สองแสนห้านะครับเลขไมล์สองแสนห้า อ่ะอันนี้เกียร์ออโต้นะอ่ะไป อ่ะเบรก เห็นไหมชัดเจนอ่ะเอาใหม่ เบรก อ่ะฟังข้างล่างบ้างนะครับ เสียงดังฟังชัดดีนะครับตอนนี้ อ่ะเบรก อ่าอันนี้ไม่เป็นเอามา อ่าเอาอีกที อืม เสียงดังฟังชัดนะครับ อาการ ABS ทำงานไวนะครับ ครับซ่อมได้ครับไม่ต้องกลัวนะ ท่านที่หาที่ซ่อมไม่ได้นะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ABS ทำงานไวนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ จะจัดการให้นะครับใช้เวลาไม่นานนะรอรับกลับได้เลยนะครับ